สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ20อันดับเกมน่าเล่นสุดเทพมาใหม่นะ คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่เข้าเครื่องแล้วก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเวลาเปล่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือจะตั้งใจเลือกให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะ ชื่อเกมไม่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยคุณสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์แล้วก็ผม และเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเกมเจ๋งๆอะไรอย่างงี้ก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้นะ แต่สำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณมากแล้วครับผม โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 20 Total Assault Zombie Massacre สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดแนวเอาชีวิตรอดจากปีดิบซอมบี้หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมมายิงปืนมันๆก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือต้องบอกเลยว่าอารมณ์คล้ายเกมแนวพันด่านนะ จะมีด่านให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนแต่ละด่านเนี่ยคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงปีดิบซอมบี้ให้ได้นะ คือไม่ได้มีแค่ซอมบี้ในแบบเดียวที่เข้ามาหาเราแล้วก็มาโจมตีเราไม่ใช่อย่างนั้นครับผมซอมบี้บางตัวอาจจะมี skill ด้วยอย่างเช่นปาพวกถังระเบิดอะไรมาอะไรเงี้ยคือเราต้องระวังด้วยครับผมซึ่งแน่นอนยิ่งด่านสูงเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีพวกซอมบี้ robot เยอะมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะคือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมเพื่อที่เราจะได้ปลดล็อกด่านต่อไปด้วย คือแน่นอนว่าเกมนี่คือต้องบอกกันนะว่าไม่ต้องเชื่อเด็กเล่นได้นะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเพราะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมมันๆสักเกมที่เอาเล่นตอนนี้ไม่เน็ตก็นี่เลยครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มันมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ 19 Trial สำหรับใครที่ชอบในเกมในแข่งรถมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ คือต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมในแข่งรถนะ คือไม่ใช่แค่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวแต่ว่าเกมนี่จะมีพวกการชนแหลกหรืออะไรอย่างงี้คือมันมากๆแล้วก็ผมแบบระเบิดตุ้มตามอะไรอย่างงี้นะเพราะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแข่งรถก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแบบมันๆเลยก็นี่แล้วก็ผมในเกมคือภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะเกมนี่คือจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยแข่งอีกด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี่คือบน PC เนี่ยคือเจ๋งมากๆอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาบนมือถือนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 18 Daisho Survival of Samurai ก็ผม ถ้าใครบอกว่านี่ชอบซามูไรมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมอยากซึมซับวิถีซามูไรก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่เป็นเกมแนวชีวิตรอดสไตล์ซามูไรก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถหาของหรือว่าสร้างบ้านต่างๆได้นะ คือเราต้องเอาชีวิตรอดในยุคเก่าก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครชอบซามูไรอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตด้วย เกมอันดับที่ 17 Survival and Rise Being Alive ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผม ต้องบอกว่าคือหลายๆเกมเอาชีวิตรอดในเกมเล่นคนเดียวมันอาจจะเหงาใช่ไหมไม่ต้องกังวลแล้วก็ผมเพราะว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ แถมเรายังสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยก็ผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้คืออลังการมากๆเลยนะ เราต้องต่อสู้กับบอสต่างๆด้วย และเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็มันแต่ว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยก็นี่เลยก็ผม เกมอันดับที่ 16 City of Outlaws ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยคือผมเป็นคนดีมาก สร้างความเดือดร้อนกับใครอยู่แล้ว แต่ว่าในเกมเนี่ยอยากได้ Thug Life สักเกมอะ <laughs> นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือดินแดนไร้กฎหมายเนี่ยนะนี่ชื่อเกมเลยนะ ซึ่งคุณสามารถใช้ชีวิตตามแบบตามสไตล์ที่คุณอยากทำได้แล้วก็ผมไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมภาษาไทยด้วย คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผมตัวละครเยอะอีกด้วย ซึ่งเกมนี่เป็นเกมภาษาไทยอย่างที่บอกนะคือในเกมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยก็ผมเป็นเกมต่อสู้ที่มันมากๆเลยนะ ถ้าชอบในเรื่องในเกมมันคือเข้มข้นมากๆเลยนะเราไปค่ายเกมเราสงครามแก๊งเลยก็ว่าได้ก็ผมน่าเล่นมากๆเลยในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผม เกมอันดับที่ 15 Alien Isolation ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวเอเลี่ยนหรือว่าอยากได้เกมมาสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเอเลี่ยนหรือว่าเป็นสาวกเอเลี่ยนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมแนวเอาชีวิตรอดคือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าเอเลี่ยนต่างๆ มากมายแล้วก็ผมเราต้องซ่อนหรือว่าวิ่งหนีต่างๆ คือเราต้องทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ก็ผมแน่นอนก็จะมีพวกเอเลี่ยนต่างๆมากมายที่คอยตามล่าเราอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวสยองขวัญอยู่แล้วแล้วก็ชอบเอเลี่ยนมากๆด้วยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าภายในเกมนี่คือกราฟิกเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะคือน่าเล่นมากๆเลยครับผมเกมนี้ยังเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะแต่ว่าเกมนี้ต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ 14 Lost Future ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยอลังการก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ดิบซอมบี้ครับผม คือโลกของเราที่เราอยู่ในเกมนี่คือจะเต็มไปด้วยเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยนะ และซอมบี้ในเกมคือโหดมากๆแล้วก็ผม ระบบการต่อสู้ระบบการขับเคลื่อนในเกมก็คือทำมาได้เจ๋งมากๆแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะแน่นอนเราต้องต่อสู้กับเหล่าผู้ดิบซอมบี้หรือบอสต่างๆมากมายเลย แต่ยังไงก็ตามเกมนี่คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผมแต่ก็มีภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วยนะคือเราต้องตามหาอาหารหรือว่าสามารถฟาร์มของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลย แต่ว่าเกมนี่คือซอมบี้เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบในเกมต่อสู้กับเหล่าผีซอมบี้ที่มันก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเราว่าถ้าคุณชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนี่ยนี่แล้วก็ผมเกมนี้คือน่าจะเหมาะกับคุณนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ 13 Dysmantle คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดแต่ว่าอยากได้เกมแนวผ่อนคลาย relax มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ RPG นะคือแน่นอนคือคุณสามารถปลูกพืชปลูกผักได้ ถ้าคุณถามว่ามันปลูกได้ขนาดไหนกันเชียวเกมนี่คือคุณสามารถทำฟาร์มได้เลยในเกมนี้ <laughs> ซึ่งถ้าคุณชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมคือแน่นอนไม่ได้แค่เราต้องปลูกผักอย่างเดียวแต่ว่าในเกมนี้จะให้เราเนี่ยไปสำรวจเมืองต่างๆ หรือว่าต่อสู้ได้ด้วยนะ ซึ่งในเกมนี้จะมีพวกเหล่าซอมบี้หรือจะมีพวกเหล่า monster ต่างๆ มากมายก็ผมคือเราต้องต่อสู้และเอาชีวิตรอดให้ได้คือในเกมจะมีทั้งหุ่นยนต์ด้วยนะ ซึ่งเกมนี่คือแม้จะผ่อนคลายก็ตามแต่ว่าเกมนี่คือระบบการต่อสู้เนี่ยคือมันดุเดือดมากเลยนะเล่นเยอะอีกด้วยคือในเกมเราสามารถต่อสู้แบบอลังการได้แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตเล่นได้นะเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็ผมเป็นเกมต้องเสียเงินในการซื้อในเกมนี้ เกมอันดับที่ 12 Motor Max Pro Bike Game ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยไม่อยากได้เกมอื่นอยากได้เกมแนวขับรถมากกว่าก็นี่เลยก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีรถหลากหลายคันรถหลากหลายรูปแบบให้คุณเนี่ยเลือกเล่นเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือต้องบอกกันนะว่า คือคุณสามารถขับรถเล่นไปตามเมืองได้ก็ผมไปค่อนข้างกว้างใหญ่หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากเล่นพันด่านมากกว่าเกมแล้วก็มีด่านให้คุณเล่นเหมือนกันนะต้องบอกในเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆนะครับผมถ้าใครจะได้เกมแนวผ่อนคลายก็นี่เลยนะเป็นเกมขับรถที่มันมากๆเลย ที่เจ๋งก็คือเกมเนี่ยคือจะมีรถให้คุณเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวผ่อนคลายหรือว่าอยากได้เกมแนวพันด่านก็นี่เลยครับผมเกมในภาพค่อนข้างสวยนะที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่ไปไหนได้ครับผม เกมอันดับที่ 11 One Punch Man World ก็ผมยินดีกับคุณด้วยเพราะว่าเกมตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วก็ผมตอนนี้เปิดบริการแล้วนะ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยดูอนิเมะอยู่แล้ว แล้วก็ตามเรื่อง One Punch Man อยู่แล้วต้องบอกกันนะว่าตัวละครจากในอนิเมะเนี่ยคือมาเต็มแล้วก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวคือ skill เนี่ยอลังการมากๆเลยนะคือจะมีทั้งตัวประกอบต่างๆมากมายแล้วก็ผมจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆคือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill แตกต่างกันไปก็ผมรวมถึงท่าอนิเมะด้วยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเป็นเกมภาษาไทยด้วยในเรื่องของเกมนี่คือทำออกมาได้เข้มข้นแล้วก็เจ๋งมากๆแล้วก็ผมเมื่อเราดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ดูOne Punch Man ก็มาตามในเรื่องของเกมนี้ก็ได้เหมือนกันก็ผมจะมีพวกฉาก cutscene ต่างๆคืออลังการมากๆเลยแต่เราสามารถมีส่วนร่วมไปในเรื่องได้ด้วยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยถ้าชอบในเกมในเรื่องหรือว่าไม่ต้องชอบก็ได้หรือว่าถ้าชอบในเกมต่อสู้แบบมันอลังการเลยก็นี่แล้วก็ผมเกมนี่คืออลังการมากๆเลยนะ
師匠は俺が守る。
เกมอันดับที่ 10 Derby Madness ก็ผม ถ้าใครชอบในเกมในแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมนะครับรถน้ำมันก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะ คือแน่นอนคือเราต้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้วเพื่อที่เราจะได้ที่หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังแข่งเนี่ยเราสามารถชนคนอื่นได้แบบหลายรูปแบบแล้วก็ผม <laughs> คือไม่ต้องสนใจเส้นชัยก็ได้อะไรอย่างงี้นะคือเป็นเกมที่เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ ซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผมคือเราสามารถเลือกได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยจริงถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยเนี่ยอยากได้เกมที่เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็นี่แล้วก็ผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเป็นเกมออฟไลน์ด้วย คือไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะสำหรับใครชอบในเกมแข่งรถน้ำมันก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 9 NBA Infinite ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวบาสอยู่แล้ว หรือว่ากำลังตามหาเกมในกีฬาสักเกมก็นี่แล้วก็ผม นี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือแน่นอนตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้ครับผม มีตัวละครเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเกมแนวบาสอยู่แล้วนะคือเราต้องแข่งขันกับฝ่ายตรงข้ามครับผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยแล้วก็มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่ 8 War Thunder X ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยช่วงนี้คืออยากได้เกมมันๆมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมสงครามที่อลังการมากๆเลยนะ คือแน่นอนเป็นเกมสงครามที่มีระบบครบเครื่องมากๆแล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเจ๋งมากๆเลยนะ คือคุณเนี่ยจะได้ขับรถถังแล้วก็เครื่องบินรบหรือแม้กระทั่งเรือรบต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะ นี่เป็นเกมในสงครามที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมสงครามที่มีระบบครบเครื่องก็นี่แล้วก็ผมติดเครื่องไว้ได้นะ คืออย่างที่บอกเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างมากมายให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลย ที่สำคัญเนี่ยคือจะมีหลากหลายแผนที่จะมีหลากหลายด่านมากๆแล้วครับผมถ้าได้เกมยิงปืนมันๆก็นี่เลยนะ คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถถล่มได้กับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อนะเจ๋งมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 7 Assassin's Creed 7 ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยเป็นสาวกของ Assassin อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมเกม Assassin เนี่ยกำลังจะลงบนมือถือแล้วนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราต้องทำตามภารกิจต่างๆ มากมายแล้วครับผมสไตล์นักฆ่าอะไรอย่างงี้นะ คือต้องบอกว่าในเกมนี่คือภาพสวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ คือแน่นอนจะมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องภารกิจต่างๆ แล้วก็แม้กระทั่งเกมนี่คือจะมี skill ให้เราได้ใช้ด้วยครับผม จะมีอาวุธหรือว่าลูกเล่นต่างๆ มากมายเลยนะ ถ้าใครชอบในเกมนักฆ่าหรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้ก็นี่เลยครับผมต้องบอกในเกมนี่คือภารกิจเยอะแล้วก็ map ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะสำหรับใครชอบในเกมผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมนักฆ่าอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อนะฉาก cutscene หรือว่าฉากต่อสู้นี่คือเท่ระเบิดและก็มันดุเดือดมากๆเลย เกมอันดับที่ 6 Driftopia ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดและบอกว่าเนี่ยจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อลังการมากๆในเกมนึงนะคือแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ก็ผม คือเราสามารถฟาร์มของตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยที่สำคัญเนี่ยจะมีของให้เราสร้างหรือจะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม อย่างที่บอกเกมนี่คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดคือไม่ใช่แค่เราต้องสร้างบ้านหรือเราฟาร์มของอย่างเดียวนะคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ด้วยครับผม ซึ่งในเกมก็จะมีเหล่า monster ต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้นะภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆแล้วก็ผมภาพก็สวยด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดแนวสไตล์ล้ำยุคก็นี่แล้วก็ผมอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ เกมอันดับที่ 5 Hockey All Star 2024 ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวกีฬาหรือว่าอยากได้เกมที่เล่นเพลินๆก็นี่เลยครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบฮอกกี้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงเกมฮอกกี้เนี่ยนี่เป็นเกมที่ top class มากๆแล้วก็ผมคือทำมาได้เจ๋งมากๆเลยนะ คือต้องบอกว่ากีฬาฮอกกี้เป็นกีฬาที่มันมากๆอีกกีฬาหนึ่งนะ <laughs> สำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอน คุณสามารถเล่นตอนออฟไลน์ได้นะคือไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 4 Bug Heroes Tower Defense ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมมาวางแผนก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเราต้องต่อสู้แล้วก็วางแผนหรือว่าวางป้อมปราการต่างๆ มากมายเลยนะ ตัวละครก็เยอะด้วยที่สำคัญในเกมนี้ จะมี skill ต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเสียเลยครับผม เกมอันดับที่ 3 Turbo Tornado ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมในแข่งรถที่มันๆสักเกมแล้วก็ภาพสวยจัดจ้านแบบอลังการเลยก็ <laughs> นี่นะครับผม นี่คืองานภาพในเกมเลยนะ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นงานเงาหรือว่ากราฟิกในเกมเนี่ยคือทำออกมาได้เจ๋งแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแข่งรถที่มันๆสักเกมก็นี่แล้วก็ผม คือต้องบอกว่า map เกมนี้คือค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะ คือเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโหมดนั้นโหมดนี้เพื่อเราจะได้แข่งแต่ว่าเกมนี้ คุณเข้ามาในเกมนี้ก็สามารถขับรถเล่นไปตามเมืองได้เลยนะ คือจะมีพวกงานอีเวนต์ต่างๆ มากมายแล้วผม แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีตำรวจด้วยนะ คือคุณก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรเงี้ยระวังไม่ถูกจับอะไรอย่างงี้ ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้ด้วยครับผม ไม่ต้องแข่งกับใครก็ได้ขับรถเล่นชิวๆก็ได้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผม ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้เกมนี้ เกมอันดับที่ 2 Star Wars Hunter ก็ผม คือถ้าคุณอยากได้เกมมายิงปืนหรือว่าอยากได้เกม TPS สักเกมก็นี่แล้วก็ผมคือเกมยิงปืนเนี่ยคุณก็น่าจะเห็นว่ามันจะมีความคล้ายกันในหลายๆเรื่องใช่ไหมถึงแม้หลายๆเกมที่ทำออกมาได้คล้ายกันแต่ก็ยังมันอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยชอบ Star Wars อยู่แล้วเราก็อยากได้เกมยิงปืนด้วยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีให้เราเนี่ยใช้ดาบ Star Wars หรือว่าดาบเลเซอร์ด้วยนะคือเราสามารถฟาดฟันกับศัตรูได้แบบอลังการเลยก็ผมคือแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยก็ผมอาจจะเป็นตัวละครที่คุณชอบมากๆอะไรอย่างงี้ก็สามารถเลือกมาเล่นได้นะซึ่งตัวละครที่เลือกมาเนี่ยจะมี skill เฉพาะด้วยนะคือเจ๋งมากๆแล้วก็ผมแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เฉพาะแล้วก็จะมีท่าไม้ตายด้วยเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์แต่ต้องการแล้วก็ผมถ้าใครชอบเล่นเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมใน TPS ก็นี่เลยซึ่งเกมนี้แน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะมีตัวละครที่เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครชอบ Star Wars อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะภาพสวยมากๆเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ 1 Dead Blood Survival ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดแต่บอกว่านี่ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีจะได้เกมแนวชีวิตรอดที่เอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็ <laughs> นี่เป็นหนึ่งในเกมที่เราสามารถเล่นตอนเน็ตไม่แรงได้นะคือมันไม่ใช่เกมออฟไลน์ในเกมนี้ แต่คุณสามารถเล่นตอนที่เน็ตไม่เสถียรได้ก็ผมมันใช้เน็ตนิดเดียวก็สามารถเล่นได้แล้วนะ ซึ่งในเกมนี้คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะคือจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วย ซึ่งเกมนี้คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดคือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผีดิบซอมบี้ครับผมคือจะมีหลากหลายสถานที่ที่เราเนี่ยต้องไปเก็บของหรือว่าอาจจะต้องทำตามภารกิจอะไรงี้นะคือแต่ละพื้นที่ที่ไปเนี่ยคือจะมีเหล่าผีดิบซอมบี้ต่างๆเยอะมากๆเลยนะคือแน่นอนเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมส่วนใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเล่นนะแต่ไม่แรงก็เล่นได้ครับผม โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวอื่นก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้ตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมา คือจะมีเกมนั้นเล่นอีกเพียบเลยก็ผมให้คุณเนี่ยสามารถเล่นได้นะ เพียงแค่กดดูคลิปต่อไปก็ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิคเก้มาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วเจอคลิปหน้านะ